Wish I, wish I, wish I could keep you a little bit longer, could make us feel a little bit stronger.
ผิววัย 40 เป็นฝ้ากระใช้อะไรดีสำหรับผิววัย 40 แบบปุ่นนะคะ ข้อแรกเลยที่สำคัญมากๆเลยเนี่ยคือห้ามลืมทากันแดดเด็ดขาดนะคะ ต่อให้เราบำรุงดีแค่ไหนใช้ครีมแพงๆเนี่ยแต่ถ้าไม่ป้องกันเนี่ยก็จบนะคะ ผิวพังเลยนะ เพราะว่าแดดเนี่ยทำร้ายผิวเรามากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรอยดำฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆเนาะรวมถึงทำให้หน้าเราเหี่ยวหรือรอยเกิดขึ้นง่ายมากๆค่ะ 2นะคะก็คือใช้ไอเทมบำรุงผิวที่ตอบโจทย์กับปัญหาผิวของเราเนาะซึ่งฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ย2ตัวที่ปุ่นใช้อยู่ประจำแล้วชอบมากๆเป็นนี่เลยค่ะ ตัวแรกค่ะ Eucerin Spot Corrector เป็นแท่งๆแบบนี้นะคะ คือแต้มๆป้ายๆไปเลยเนาะเขาก็จะมีหัวไม้พายให้แต้มๆตรงจุดที่เราแบบเป็นกระเป็นฝ้าจุดด่างดำเนาะซึ่งสำหรับปุ่นนะตัวนี้เห็นผลไวมากๆนะคะ คือใช้ประมาณเดือนหนึ่งเห็นผลลัพธ์ความแตกต่างเลยนะว่าก่อนกับหลังเนี่ยคือรอยกระดูจางลงนะคะ อันนี้คือ love มากๆนะ ให้ผลลัพธ์ที่ไวดีค่ะ ตัวที่2นะคะก็คือ Vichy Glyco C Night Ampoule ตัวนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นสูตรสำหรับกลางคืนนะเขามีหลายสูตรแต่สูตรนี้สำหรับกลางคืนเท่านั้นนะคะ จะช่วยในเรื่องของการลดฝ้ากระจุดด่างดำได้ดีเหมือนกันเลยนะ แล้วก็ตัวนี้จะมีเพิ่มเข้ามาในเรื่องของการเติมความชุ่มชื้นด้วยค่ะ ส่วนตัวแรกเนี่ยก็คือจะได้เรื่องของรอยดำอย่างเดียว ไม่ได้เติมความชุ่มชื้นใดๆ ตัวนี้จะได้เรื่องของความชุ่มชื้นเข้ามา แต่มันจะไม่เห็นผลไวเท่าอีกตัวนะ อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะคะ ก็ถือว่าดีทั้งคู่เลยนะ ชอบมากๆทั้งคู่เลยค่ะ ก็มารวม 2 ไอเทมลดฝ้ากระจุดด่างดำที่ปุ่นใช้อยู่ประจำนะคะ ถือว่าใช้ดีมากๆเลย ส่วนไอเทมอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวตามมาอีกเพียบเลย ยังไงกดติดตามไว้หน่อยนะคะ จะได้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
Our time is up. God knows we tried. This is our last goodbye.